บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เราตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พร้อมกับบูรณาการมาตรการด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน กลุ่มบริษัทในเครือบริษัทไทยเบเวอเรจร่วมกันคิดค้นและพัฒนาโครงการ Solar Floating System นวัตกรรมผลิตพลังไฟฟ้าทดแทนด้วยแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ
Solar Floating ของเราเป็นพลังงานสะอาดซึ่งได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อเรามาใช้งานเนี่ยประโยชน์คือเราสามารถทำให้คาร์บอนของเราลดลงเพื่อให้สู่เป้าหมายที่เราวางไว้ได้ รวมถึงเราผลิตขึ้นมาใช้เองเนี่ยทำให้ต้นทุนการผลิตของเราลดลง
การสร้างนวัตกรรมนี้ดำเนินการด้วยวิธีสร้างความเข้าใจแก่ชุมชน รวมถึงการมีส่วนร่วมในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากชุมชน
ค่ะก็สืบเนื่องจากการทำประชาพิจารณ์นะคะโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นพลังงานสะอาด แล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วมันทำให้เกิดพลังงานที่บริสุทธิ์ ไม่เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อม
นับเป็นการลดค่าใช้จ่าย สร้างพลังงานหมุนเวียนในด้านอุตสาหกรรม สามารถลดค่าไฟฟ้าในโรงงานได้มากกว่า 2 ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่โรงงานในเครือไทยเบฟ สามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่นี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน